รูป เดี๋ยวบอก อืมตกใจ เออ ที่อะไรวะได้ เออสวัสดีนะ เราเกินนั่นแหละ แล้วนี่คืออะไรฮะ เมื่อกี้เสียงอะไรวะ บูดูดูซีตูมูตีบู ไม่มีใครพูดใช่ไหม โอเค คลิปนี้ก็พูดคนเดียวนะ ดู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  แต่ที่ทางแกเผื่อไม่มีโมเดล ก็เก่ง อู้ตูตูตู ว้าวต่อยกันดิ อือต่อยเด็กเลย เธอจะได้มาเป็นราชันจะสลัด แล้วแล้วแล้วก็เลยขึ้นต้ม ตูมกระโดดลงมาแบบพระเจ้าโอเค ตูมเนาะ ตูม epic ตัวอะไรวะ เดมินัสโอเค ต่อมาคือ epic เลย epic epic เดมินัสเหมือนเดิม ตัวเดมินัสมันดีเหรอ อุ้ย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  โหดไป โหดเลยตัวนี้ตัวนี้โหดเลยหืมโหดมาก โหดมากดี คืออะไรบูมลงเอ้ยเหลือเกินเหลือเกิน โอ้ ไม่เอาไม่เอา มันคืออะไรยี่สิบสี่โอ้ ยี่สิบแปดดูนี่ ให้ขอความก่อนแล้วกัน คือที่เราอยากฟังเร็วๆเราก็แค่ ใช่ไหม ดูแล เดี๋ยวความเร็วก็ เดี๋ยวพุ่งเลยเฮ้ยตูมดึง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  ดึงดึงดึง โคตรตลก เมื่อกี้คือพุ่งต่างจิ๊กวิ่งเอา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 ไม่นะโหลดที่เป็นชั่วโมง โอเคกันแล้วอันนี้ทำไมมันหายไปหมดอ่ะ เมื่อกี้จะเป็นเมกะบัก ปุ๊บแมปโอ้แล้วดูก่อน นี่สามทุ่ม จริงหรือ อะไรวะเนี่ย ตับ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  ถ้าทำคลิปต้องพูดคนเดียวสดเลยแค่มันมีคลิปสดๆไม่มีอะไรนี่ก็เงียบเงียบอะ นี่มัน คือ เออนี่ก็ ตื้อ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 อุ้ยใหญ่จริง มีใครก็ เปิดประตูไหมเออเปิดประตูนี่เลย ประตูกับบ้านหมดเลย นิวส์เลี้ยงใหม่อะไร โค้ดคืออัปเดตสามหกเหรอ อันที่แล้วก็เหมือนกัน ได้ อัพ E E T อัพ อัปเดตอัปเดต D A T อัปเดต สามหกใช่ไหม โอเคตุ้ม เอาคุณใช้ไปแล้ว เห็นว่าเขาบอกว่าอัปเดตสามหก เดี๋ยวเห็นมีเออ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  เออตัวสามหกไหนก็ไม่รู้แหละอืมไป ไป เตียวเตียวเตียวโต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  ลาฮอตโต จริงๆหนึ่งตัวเนี่ย ตูม และนี่คือโอ้โหนี่มันอะไรรัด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  นี่คืออะไรศพเหรอได้ ตูมทีเดียวเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย เอออืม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 นี่คือบักอะไร เขาไม่ได้แก้ไข อืมนะ มันตัวเพิ่ม อ่าดูเพิ่มอะไรวะเนี่ย ตูมตูมตูมโอเคอุตส่าห์ฟาร์ม อาหาไม่มาอะไรเลย แล้วที่มีคืออะไร โอ้เร็วมาก วอซีกูคืออันนี้โอ้โหมันทีวีที่อันนี้เหรอ เราน่าจะโหดขึ้นยังไงได้ นี่ก็คือการกระซิบที่ดี อืมเยี่ยม โอ้ยคือเฮ้ย เดี๋ยวขอไม่กินเลยเออ แล้วก็มาแล้วแคนใจเธอ มันคือแมปอะไรกันนี่คุณคิดว่าฉันจะไม่สามารถทำอะไรได้กันแน่ ดูวิอาร์ ซาเกะ ซาเกโย ดูอ้าวอีเหรอ มันต้องเป็น M A A มา ซูริตา ซู ริตาซูริตา ซูริเออซูริตา ไม่ได้มีตัวอีซูริตา ซูริตา จะจะไม่รู้วี เออนี่มันอะไร ตัวตัวตัว อันนี้คือสามสิบล้าน มีเดวี มาแล้ว สวัสดี คนชอบโกโกวา วันนี้คุณจะมาทำอะไรเหรอครับโอวิวโอดกับโอวิวเลยโอวิวไหนไหนไหน โอวิว จิบก็ สามปีผ่านไป ไม่ทุกแขนจะไม่หมดที่ตายอ่ะ เมื่อกี้เสียงใคร กูไม่ได้ยินหรอกมั้ง เอ็มห้าอืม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 ตื้อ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  ตียง ตียงวินติงยง ติงยงวินเตลิงติงยงวินเซนตุยติน ติน ติน ติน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  อืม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  โอ้ยวิวเดียวจะด้วย แอปสองคือชาแอปชื่อเก่าไม่ใช่ชาแอปเหมือนกัน เออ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 ไอ ตือ 对对对对对对 R I P สามเฮ้ยขอขอขอก็ได้ เดี๋ยวผมว่านี่นะ อืม C X ห้า สี่ W ไอไหน C X ห้า สี่ W อันนี้ก็คือชาคี ชื่อเราชื่อ ชาคีดิ เทกับชาคีดีกว่าชาคีเออ ตูมชาคีไป ไทเกะชาคี ชาคีชาคีบ้า ขอหน่อยชาคีชาคี อะไรวะไม่เอาไม่เอาไม่เอาชาคี เรื่องเปลี่ยนแล้วขอตัวดีๆหน่อย นี่ให้ตัวเกิดมาอะไรวะ เดี๋ยวต้องคือเปลี่ยน ดันเจียนเออนี่คืออะไรดันเจียน อันนี้คืออูล่าแมชชีนเหรอ อืมอันนี้มันทำอะไรได้ เดี๋ยวตรงนี้แล้วกัน เอ็นวีเอออะไรเนี่ย ตัวที่ไม่ได้ใช้โอ้โหดันเจียนเลยกันเขาดันเจียนแบบ เอ๊ะเขาจะทำอะไร เพื่อผมจะ ตื่นตื่นนี่มันลาดบี ลาดบีดันเจียนโอเค เดี๋ยวดูนะบรานี่คืออะไร ตูนขอสุ่มเลย ว่าตอนนี้นั่นดึกพอตัวเลย ตอนนี้วันสามทุ่มกว่าอยู่โห ไอ ไป นี่คือ ทำคลิปมาถึงสิบเอ็ดนาทีอันนี้คืออะไร ตันเจนาบาบา ตื้อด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 ันเจียนก็จะเริ่มเหรอ ใครไม่ใครพูดมั้งเอ้ย อะไรเนี่ยหยุดพูดหยุดพูด เฮ้ยหน่อยเฮ้ยอืม อัปเดตจะมาในสามสิบนาทีเฮ้ย รอไม่ไหวเลย ตูม ไม่มีใครพูดหรอกเมื่อกี้อืม teleport เมื่อกี้ใครพูด ตูม อันนี้เลือกเจอตัวนี้ มันเป็นก๊อปปิ้งเนี่ย โอ้โหยาโหดนะเรื่องก๊อปปิ้งเนี่ย ต้องไปใส่จะตีเข้าเนี่ยโอ้โหโหดเลย เจ้าก็จะตีเข้าเนี่ย เนี่ยยากเกินตัว ตัวกลางโหดมาก ตัวตรงกลางไหมก็คือโบส ก็คือดันเจียนไนท์อือ อย่างยากเลยโอ้ย อีกสิบอีกสิบเอ็ดห้องเนี่ย ถึงเยอะอันนี้เอาไว้ฟาร์มเลยนะฟาร์ม gem ฟาร์ม gem อย่างเดียวใช่ ฟาร์ม gem เท่านั้น โอ้ยคิดก็ ไอเออ ปกติได้เนี่ยไออันนี้ อืมคิโก้ อืมเอ้ยโอ้โห หลายตัวหลายตัว มันออร่าอะไรมามันคือออร่าพระเจ้านะ นี่ กลับไปที่เดิม โอ้ง่ายเลยเออแล้วนี่คืออะไร เนี่ยไม่ไม่ ไม่ อันนี้คืออันที่เราไม่ต้องการอ่ะอ่ะ อะไรเนี่ยอ่ะ glass land อ่า อ่าเหมือนกันเอออันนี้ด้วยเหรอเล่น เอาสิคอรันคอรันอะไรเนี่ยเออเออ ไม่ไม่จะตีมันแหละ บูมไม่คิดนะ ขอคิดหน่อยคิเออ คิคิ มีคิ คิ ไม่คิก็ คิหน่อยไม่มีหรอ คิหน่อยไม่เอา ขี้ ขี้โอ้โห ขี้ไม่มีเลย ที่แบบเจ้าว่าก็จะได้ขี้อีกครั้ง ถ้าเราตีว่าก็คือขี้จะหายไป ตูม อัปเดตมาก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยแต่ก็คิดแปลก ขี้ยง ขี้ ตูม อืม มีอะไรโอ้โหขึ้นแจ้งเตือนตลอดเลย เข้าขึ้นแจ้งเตือนไม่ได้ปิดแจ้งเตือนเออ เยี่ยนของไม่เอา โอ้ หมดเลย ทั้งหมดเออหมดแล้ว ด่านต่อมา เออไม่มันมีเวลาไม่กี่นาทีไม่ เออเอาตัวเลยแล้วกันคนง่าย ไม่ต้องเสียเวลาตีเลย เหลือตีทิ้งข้างเลย อืมตีรัวเนี่ย ถ้าตีเราอาจจะมีโอกาสโอกาสที่มากกว่าเดิมก็ได้ โอ้เลย ทีเดียวไม่รอเลย อย่างเงี้ย เช่นเช่นก็ อืมแล้วก็ มีเวลาเจียละวอย ตูมแหละเออ กับเจนได้ไหมอ้าวหาจุดดันเจียน ที่มาที่นั่นอ่ะดันเดี๋ยวนี้ดันเจียนเหรอ โอ้ที่ตู้โอ้ย คิว เอ็น ไม่ไม่ ก็เจ็ดเจ็ดเหรอ อะไรเนี่ยอันนี้เหรอไม่เห็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวดีเลยมัม ห้าสี่ สามสองหนึ่งซีโร่ไปเขาเขาเทให้แล้ว what ที่มันคืออะไรเขาเทสเนี่ย เราไปด่านสุดท้ายดิคิว คิว มันคืออะไรกัน ไม่คิดเป็นคนเทสอืมใช่ ตูม damage แบบมหาศาล อะไร เดี๋ยวค่อยก็ได้ ตีวอสเหรอตีวอสบอส โชว์เราให้ดูนะ นี่ก็คือตู้มหลอกตัวตายทีเดียว ง่ายเกิน ต้องต่อมาเฮ้ยเพลเว้ย เตะก็ไม่มา ตูมทีเดียวตาย และนี่คือแบบ ตัวคนเราก็จะเดินได้ทีละก้าวดีเป็นชั่วโมงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนี อืมโกงเกินไปแหละวันนี้ น่าสิ่งเรื่องนะเหรอตีทุกตัวทีเดียวตาย จริงๆเลย ตูม อืม เออเขาไม่อยากรู้ สุ่มเลยแล้วกันตู้นี้ ดื้อ อ่าเมื่อกี้ก็ disconnect ไปหนึ่งที โดนเจ๊งเลยอันนี้คืออะไร ไม่รู้บอกแหละ ไปนี่ดีกว่า เปลี่ยนเกมเลย เล่นโรบอกอยู่ดีเอ้า อืมอยู่ว่าดูก็มา อืมมี setting setting อาร์ ที เอ็กซ์ ไหม เสียงดังเสียงดัง โอเคแล้วอืมโอเค อืม setting มี อาร์ ที เอ็กซ์ อ้าวไม่มีเลย ไม่ ตูมโอเคแหละดูไอดูที่นะ ดูที่ เอ่อทุกอย่าง ดูไอสกิลสักแบบนี้ก่อน โอเค ตูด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 เต่าโอเค อันนี้ก็คือฟังก์ชันก็ตัก วันนี้อันนี้ก็คือ แค่ ปรับเสร็จและ ขนาดและโอเค เมื่อบิ๊กเคสสู้กับเมลอนใครจะชนะ บิ๊กเคสเปิดก่อนเลยเมื่อกี้มันไม่มีเลยเราบอก เออบิ๊กเคสชนะ ตามมาบิ๊กเคสสู้กับ เมลอน สองตัว เกมที่คน เจอคนต้น เออ ไปก็พูดทุกคนนะ ที่คุยนะ เวลาจัดการมัน เตรียม มวย เออมันเฮ้ยมันสัตว์ก็ตัวสีฟ้านี่มันไม่ใช่คนจริงๆนี่มันปีศาจมันจะเจ็บ มันก็ถึง ไม่นะ ตายแล้วเหรอโอเคคือดีแหละ อะไรก็ไม่รู้ เล่นเลยว่ะ ตูม ฉันทุกอย่าง การฆ่าตัวตาย โอเคหยุดเล่นแค่นี้แหละ แล้วตอนนี้อ๋ออ๋อ ไปเล่นเกมอื่นแก้เบื่อดีกว่า เกมอะไรดีเกมเดียวกัน โซลาร์สแมช อันตราย นี่ก็คือเกมกราฟิกระดับเท่ เดี๋ยวปรับกราฟิกมัน ภาพเต็ม L P บูม บูมด้วยกันบูม กราฟิกก็จะแบบเต็มที่ กราฟิกเต็มที่ กราฟิกเต็มที่นี่ก็คือภาษาไทย เออภาษาไทยโอเค หลังจากที่ไม่ได้เล่นภาษาไทยมานานก็ได้กลับมาเล่นแล้ว นี่ก็กระบาด โอ้ยหลายคนเลย โอ้ โห เล่นอะไรอีกแล้วเนี่ย คนทั้งโลกดีบอกเลยว่า เดี๋ยวประเทศไทยนี่ไงประเทศไทย นั่นแหละประเทศไทยเละ ปล่อยเลยหูโลกดีเลย ตูมตูมตูมอะไรกระกาลิงตูมตูม แล้ว บอกเลย เลย โลกอะไรเนี่ย โอ้โหเกาะนี่ว่า ใช้ลมน้ำดีกว่าตูมตูมไว้ตูมไว้ตูมไว้ ไม่เข้า ดวงจันทร์ก็ได้ดวงจันทร์ อุ้ยไปไปโอ้โหกดที่กันทำไมเนี่ย ไปเลยนั่นแหละนั่นเลยเฮ้ย เออโอเค กอดแตกแล้วกอดแตกแล้ว เกาะเกาะเกาะต้องแตก ที่เร็วที่สุดเร็วที่สุดเกาะที่เกาะที่เกาะมา อืมคนยากเลย เลยเลย ไป ยิงรัว ได้ตูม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 โอ้ไม่ได้มันฟ้าผ่าก็ได้ ฟ้าผ่าลูกอือ ตูมนี่ไม่เลย เออ โอเคโลกนี้ ต้องเตะ เดี๋ยวเราก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือโลก อ้าวโฆษณา ตอนนี้โออาจจะได้แล้ว
Your effort matters most, not your physique.
Baby bet, ayy, couple racks, ayy, couple Grammys on him, couple plaques, ayy, that's a fact, Throw it back,
โคตรกล้าม
ayy, throw it back, ayy.
โอ้โหเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย นี่ก็คือ Iron Game Live ไม่ต้องอ่ะขี้เกียจโหลด เดี๋ยวก่อนนี่ก็คือโลกใช่ไหมโลกคือ อ่าโหลด โลกนี้แหละไม่เอาไม่เอาไม่เอาโหลดกัน อันนี้ก็คือเมกาโลกจานโอ้โหเต็มเลย เฮ้ยไหนไหน ไอ้หมูไอ้หมูไอ้ เปิดไปตอนมืดสักด้วย ประเทศอะไรวะจำไม่ได้เลย นี่คือประเทศอะไรจำไม่ได้ เหนือประเทศอะไรที่จำไม่ได้อะเออบอก ประเทศดิแบบอุ้ย โอ้ย เด็กคนเด็กคน โอ้ยเขา เครื่องของเละเลย โอ้แต่เขามีคนแล้วโอ้โหมีคนเดียว แล้วก็อีกเนี่ยนี่คือดาวโอ้โห อ่าโฆษณาปีสอง ปิดเกมดีกว่าเหมือนเกมนี้โฆษณาเยอะ เกมนี้ไม่มีโฆษณาแหละอืมเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่รู้แบบเกมอะไรเกมไหน โอเค เยี่ยม ทำคลิปปิดผมนี้แล้วก็ตัดจบด้วยกัน ก็ขอสี่ โทร ทุกอย่างแหละ โอเคจบแล้ว